ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพี่เช้งนะฮะพี่พี่เซ้งนะฮะแหมเรียกผิดพี่เซ้งนะ
ครับผม
พี่เซ้งเดี๋ยวมีเบอร์โทรอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะ
ครับผม
ในในคำอธิบายใต้คลิปเพราะว่า พี่เซ้งจำเบอร์โทรไม่ค่อยได้ <laughs> มีหลายเบอร์นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะลองตัวไหนพี่ โฟก
ไปที่ โฟกออดิโอ
นี่นะ ตอนนี้มาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เป็นบอสตันอยู่นะตอนนี้เข้ามาที่นี่แล้วนะฮะ โอ้ โอ้เสียง ฮอกออดิโอนะฮะ อันนี้เป็นลำโพงอะไรพี่ทำไมมีขาเงี้ย
มันเป็นลำโพง
แขวนหรือเปล่า
เป็นลำโพงส่วนมากเป็นเป็นลำโพงแขวน
สวยเนาะ โอ้เสียงชัดมาก
เดิมเดิม
ของที่ไหนครับฮอกออดิโอเนี่ย
น่าจะเป็นของอังกฤษ
มันมันมีบอกข้างหลังไหมเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้มันหลุดไปหมดแล้ว
เหรอนี่จับได้ไหมเนี่ย
แต่ผมดูแล้วว่าเดิมหมดเลยดอกแท้
อืมโอ้โหเนี่ยนะมีขาตั้งด้วยเนาะ
แล้วก็มี พาราไดพาราดาม
เดี๋ยวนะ
พาราดามนี่เพิ่งไปซื้อมาหมื่น
อะไรนะ
คู่นี้เพิ่งไปซื้อมา
อันไหน อันนี้เหรอ
วันเนี้ยอ่ะฮะพาราดาม
อะไรนะ
ยี่ห้อพาราเดียม
พาราเดียม
บางคนเรียกพาราดามบางคนเรียกพาราเดียม
ตัวใหญ่นี้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห อันนี้เราเราพ่วง sub ด้วย ใช่ไหมพี่ เราลองตัด sub ได้ไหมพี่
ได้
เดี๋ยวจะลองตัด sub นะอันนี้เอา sub ออกแล้วนะ
ได้
จะได้ฟังชัดๆนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหเอาเป็นลำโพงอันนี้ได้เลย surround ได้เลยนะหรือไม่ก็ซ้ายขวา
ได้ ได้
เนี่ย ปึ๊บนี่ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่ สาม สามพัน
เฉพาะคนที่ดู
ฮะ
คนที่เพาะเฉพาะเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิป
เฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนะ โอ้โอเคขอบคุณมากพี่ใครดูคลิปแล้วอยากได้ติดต่อเลยนะฮะสามพันบาท
ได้ เขาขายกันอยู่สี่พันหกพัน
อืม ติดข้างฝาก็ได้เนาะมีมีอันนี้ให้ด้วย
ใช่
อันนี้เราไม่เปิดซับอะไรเลยนะฮะ
ครับ
ลำโพงเพียวๆนะฮะ นี่ลองเปิด sub ดูนะฮะพี่ sub ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมตัวที่พี่นั่งอยู่นี่นะ
ตัวนี้ ครับผม
อ่าเราจะเพิ่ม sub นะฮะตอนนี้ โอ้มาเลยนะฮะ เมื่อกี้เป็นพ็อปอย่างเดียวนะตอนนี้เพิ่ม sub เนาะ sub เท่าไหร่พี่
เอาไปถ้าคนดูรายการเอาไปตัวนี้ ห้าพันเหมือนเดิม
sub เนี่ยนะ
ห้าพันสิบสองนิ้ว
ของอะไรนี่ สิบสองนิ้ว โอ้แน่นเนาะ ของอะไรฮะเนี่ย
ของอะตอม
อะตอม มี เจ บี แอล ด้วยที่พี่นั่งอยู่
ครับผม
เจ บี แอล นี้เท่าไหร่ครับ
เจ บี แอล ถ้าดูรายการนี้ก็เอาไป
ร้อยเดียว
แปดแปดแปดพันห้าพอ
<laughs> ร้อยเดียวคือลด
สิบสองนิ้วนะบอกให้ฟังก่อนนี่คือสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วสิบสองนิ้ว
<laughs> ส่วนลด สิบสองนิ้วของเจบี แอลนะ ดอกมัน เจ บี แอล เลยใช่ไหมพี่
ครับผม
นั่งได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เปิดกับ เจ บีแอล
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
นะ เราเปิดกับตัวตัวตัวนี้นะฮะอะตอม
ขอโทษทีขอโทษที
นี่นะฮะ เอาเราแบบว่าบ้านๆเลยนะลูกทุ่งเลยไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าจริงๆมันนั่งได้เนาะครับ
ใช่
นะฮะ
ร้านเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ฮะเนี่ยฮะมาลองเสียงกันได้เลยนะฮะ
แล้วก็มีคลิป
คลิปมีคลิปด้วย
ยี่ห้อคลิป
โอ้โหนี่
ตัวนี้เป็นแหลมแหลมสองทางสองข้างเลยนะ
โอ้สวย โอ้สวยมาก โอ้นี้เราเหมือนอยู่ในเทคเลยนะตอนนี้
ตัวนี้เก้าพัน
คู่ละ เก้าพัน เหมือนเดิมนะถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วอยากฟังเสียง อ่า add ไลน์พี่ แล้วก็อันนี้ได้เลย
ได้เลย
add add ไลน์แล้วก็ให้พี่ลองเสียงให้ฟังได้เลย
ได้
เนาะ
อยากจะให้แนะนำอะไรหรือไม่รู้อะไรถามได้สอนได้
ติดโฆษณาเปล่า
มัน อันนี้มันไม่ค่อย
เน็ตใช่ไหม
เน็ตไม่ค่อยดี
<laughs> นี่นะฮะ ไม่ไรฮะอ่าเราคุยกันต่อ ไอตัวมันแล้วตอนนี้มีตัวไหนบ้างพี่ที่
ที่จะมาโปรโมทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอ้ยแล้วอันนู้นคืออะไรนี่อันนี้
ตัวนี้คือ sub ของโบ๊ท ทั้งคู่เลย
นี่มันซับเหรอ
เป็น sub
โอ้นี่นะฮะ
sub passive แล้วก็มีลูกเต๋าอยู่ตรงนั้นชุดหนึ่งน่ะที่ห่อไว้
เป็น
อันนั้นขายไปแล้วแค่สี่พันห้าขายถูกมาก
นี่ฮะ
ถ้าทุกคน เขาเล่นลูกเต๋าเขาจะรู้เลย ว่าราคานี้ถูกหรือแพง
อันไหนอันไหน
เนี่ย
นี่ใช่ไหม
อันเนี้ยอ่าทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลย โอ้ของโบ๊ทเหรอเนี่ย
ได้ครับ
ก็คือว่าซับกับ อันนี้เท่าไหร่ฮะอันนี้
สี่พันห้า
สี่พันห้า ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับผม
โหห่อพลาสติกอย่างดีเลยเนี่ยไอ้ข้างบนไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
นึกว่าจะแถม <laughs> อันนี้เป็นลำโพงรถยนต์นะ ใช่ไหมดอกรถยนต์ รถยนต์ป่ะ
อันนั้นไม่อันนี้ไม่ใช่ลูกเต๋า
อันนี้ลำโพงรถยนต์ป่ะ
แต่อันนี้ก็โอเคเสียงมันเป็นเสียงมันออก high-end เหมือนกัน
โหนี่แม่เหล็กหนาเนาะ
ใช่
อันนี้ลำโพงรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โหนี่เท่าไหร่เนี่ยคู่คู่เท่าไหร่เนี่ย
คู่
อันนี้สวยนะ
ห้าร้อยเองครับดูรายการนะ
นี่นะห้าร้อยบาท
ครับผม ใหม่แกะกล่องเลย
โอ้ย โอ้สวย อืม อือหือ โอ้ดอกสีเขียวด้วยนะฮะ
มันเป็นงาน high-end
นี่นะฮะโบ๊ทนะฮะ เอ่อเป็นซับกับ ซ้ายขวาเนาะ
ชุดอย่างนี้เขาขายกันอยู่เจ็ดพันถึงแปดพัน
นี่นะฮะ
เนี่ยชุดอย่างเงี้ย แต่ผมขายสี่พันห้า
ต่อฟังเพลงได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูรุ่นข้างหลังได้ไหมพี่ เผื่อเขาจะดูรุ่นข้างหลังเนาะ นี่เดี๋ยวนี้คนชอบดูหลังตูดฮะจะได้ดูรุ่นนี่สเปคนี่เขาจะได้ไปเทียบกับในเน็ตเนาะ
ครับ
นี่นะ นี่นะฮะ นี่นะฮะผมถ่ายดูนะครับอันนี้เป็นซับมันนะ
ครับผม sub passive คนเล่นเครื่องเสียงพอเห็นชุดนี้ราคาอย่างนี้เขาก็รู้แล้วว่าโอ้โหเฮ้ย ทำไมมันถูกเกินไปเปล่า
เนี่ยสี่ สี่พันห้าเนาะ
ครับผม
นี่นะฮะแล้วก็มีลูกให้สองตัว อ๋อนี่เอ้ยไม่ใช่สองที่สี่ใช่ไหมหรือมันติดกัน
อันนี้สี่
สี่
สองตัว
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 ก็คือมี surround
มันจะเป็นคู่กันอย่างเงี้ย
คู่กัน ตั้งแยกได้
ได้เนี่ยบิดได้มันบิดได้มันจะบิดซ้ายขวาได้
อ๋อมันบิดได้ อืมนี่นะ ไม่มี center ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
อันนี้คือเป็นชุดมินิของมันแต่ถ้าเป็นชุดใหญ่นะมันจะมีหมดเลยซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
แล้วก็ center แต่พวกนั้นจะประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่ตัวนี้เขาก็ขายกันอยู่เจ็ดแปดพันแหละแต่ผมขายสี่พันห้า
สี่พันห้านะฮะ วุ้นนี่มีลำโพงเดี๋ยวเราลองลำโพงตัวนี้กันหน่อยดีไหม ไอตัวอะไรเนี่ย
ได้ พาราไดมพาราเดียม
พาราไดพาราเดียมนะพี่